ฝังเธอที่ปลายฟ้า Sky Burial ซินหรันเขียน นิลุบล พรพิทักษ์พันธ์ แปล แด่โทบี้ ผู้ซึ่งตระหนักดีถึงคุณค่าของการแบ่งปันความรัก ประสบการณ์ และรู้ซึ้งถึงความหมายการทิ้งระยะห่างของความเงียบงันระหว่างกันและกัน ตอนอายุห้าขวบ ฉันเคยได้ยินคนคุยกันบนถนนในปักกิ่ง คนทิเบตเขาจะหั่นศพเป็นชิ้นๆ เพื่อให้อีแร้งกิน อะไรกัน ฆ่าแร้งตัวหนึ่ง ทหารเราต้องสละชีวิตชดใช้ศพหนึ่งเชียวหรือ ตอนนั้นเป็นปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ชาวจีนยังไม่รู้เรื่องทิเบตมากนัก พวกเราต่างยินดีกับข่าวที่เราสามารถปลดปล่อยทิเบตได้แล้ว แต่กระนั้นข่าวและข้อมูลอื่นๆของทิเบตมีน้อยมาก ในวัยห้าขวบนั้น ฉันพยายามทำความเข้าใจเรื่องที่ได้ยินมา แต่นานวันเข้าก็ลืมเรื่องนี้เสียสนิท ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ฉันเป็นนักข่าวในเมืองนานกิง วันธรรมดาฉันจัดรายการวิทยุตอนหัวค่ำ ถ่ายทอดชีวิตผู้หญิงจีนในแง่มุมต่างๆ มีผู้ฟังจากซูโจวโทรศัพท์มาหา บอกว่าเขาบังเอิญเจอผู้หญิงแปลกๆคนหนึ่ง ขณะซื้อข้าวต้มจากรถเข็นข้างถนนด้วยกัน ผู้หญิงคนนี้เพิ่งกลับมาจากทิเบต ผู้ฟังท่านนั้นบอกว่าฉันน่าจะสัมภาษณ์ผู้หญิงคนนี้ เธอชื่อซูเหวิน เขาให้ชื่อกับโรงแรมที่เธอพักมา ฉันรู้สึกสนใจทันที และนั่งรถสี่ชั่วโมงเพื่อไปซูโจว เมืองนี้พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่ก็ยังรักษาความสวยงาม ลำคลอง บ้านแบบเก่า พร้อมลานสวนสวยที่มีประตูโค้งรูปวงพระจันทร์ และชายคาประดับประดาด้วยลวดลายตลอดจนสวนน้ำ และการทำผ้าไหมไว้ได้ดี ที่ร้านน้ำชาซึ่งเป็นของโรงแรมเล็กๆที่อยู่ติดกัน ฉันพบผู้หญิงที่แต่งตัวแบบทิเบต กลิ่นเครื่องหนังเก่า กลิ่นนมและมูลสัตว์ ผสมผเสโชยกลิ่นฉุนกึก ต้องจมูก ผมของเธอเป็นสีดอกเลา ถักเป็นเปียสองข้าง ชายผมรุ่ยล่าย ผิวหน้าของเธอกล้านแดด บ่งบอกถึงริ้วรอยของกาลเวลา แม้เธอจะดูเป็นชาวทิเบต แต่ลักษณะหน้าตาของเธอเป็นคนจีน จมูกเล็กและแบนเล็กน้อย ริมฝีปากรูปผลแอปริคอตเมื่อเอ่ยปากพูด สำเนียงของเธอก็เป็นจีนแท้ แต่ทำไมเธอถึงทำตัวเหมือนคนทิเบตล่ะ ฉันฟังเรื่องราวของเธอถึงสองวัน พอกลับมานานกิง ถึงเพิ่งนึกออกว่า ฉันได้พบกุญแจไขสู่ความลับของบทสนทนาที่ฉันเคยได้ยินบนถนนเมื่อตอนเป็นเด็กในกรุงปักกิ่ง เมื่อหลายสิบปีก่อน ฉันเพิ่งพบผู้หญิงที่แสนมหัศจรรย์เข้าให้แล้ว ซูเหวิน ไม่อยากบอกเลยว่า วันที่คุยกับซูเหวินที่ร้านน้ำชาในซูโจวนั้น ฉันถามคำถามเชยๆกับเธอไปมากมายแค่ไหน ก็ตอนนั้นฉันมีเรื่องที่ไม่รู้มากมายเหลือเกิน สายตาเป็นปริศนาของเธอ มองผ่านเลยตัวฉันออกไปนอกหน้าต่าง เธอมองถนนที่พลุกพล่าน และเสียงอึกทึกของรถรา กับแนวตึกระฟ้าเป็นแถวที่เกิดขึ้นใหม่มากมาย เธอเห็นอะไรน่าสนใจหรือ ฉันพยายามจะดึงเธอกลับมาเข้าเรื่อง คุณอยู่ทิเบตนานแค่ไหนและเพื่ออะไรคะ กว่าสามสิบปี เธอตอบเบาๆ ตั้งสามสิบปีเชียวเหรอคะ เสียงแปลกใจของฉันคงดังมาก เพราะลูกค้าโต๊ะอื่นต่างหยุดและหันมามอง คุณไปทิเบตทำไมล่ะคะ เพราะความรัก เธอตอบง่ายๆ แล้วทอดสายตามองออกไปด้านนอกอีก เพราะความรักเหรอคะ สามีฉันเป็นหมอในกองทัพปลดแอกประชาชน หน่วยของเขาถูกส่งไปทิเบต สองเดือนต่อมา ฉันได้รับจดหมายจากทางการ แจ้งว่าเขาสูญหายไประหว่างสงคราม เราแต่งงานกันยังไม่ถึงร้อยวันด้วยซ้ำไป เสียใจด้วยค่ะ ฉันเอ่ย อดใจหายแทนหญิงสาวที่ต้องสูญเสียสามีไปเร็วขนาดนั้น ทั้งที่อายุยังน้อย ฉันไม่เชื่อว่าเขาตายแล้ว ซูเหวินเล่าต่อ ไม่มีใครที่กองบัญชาการทหารบอกฉันได้ว่าเขาตายยังไง มีทางเดียวที่ฉันจะรู้ได้ คือต้องไปทิเบตเพื่อตามหาเขาด้วยตัวเอง ฉันจ้องมองเธอด้วยความรู้สึกเหลือเชื่อ นึกภาพไม่ออกว่าหญิงสาวคนนี้จะคิดเดินทางไปดินแดนแสนห่างไกลและน่ากลัวอย่างทิเบต ฉันเคยไปทำข่าวทางแถบชายแดนตะวันออกของทิเบตในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ต้องเผชิญกับความสูง ภูมิประเทศที่ดูเวิ้งว้าง และสภาพความเป็นอยู่แสนกันดาร ผู้หญิงจีนอย่างเธอจะมีชีวิตอยู่อย่างไรในที่แห่งนั้นเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว ฉันเป็นหญิงสาวที่ตกอยู่ในห้วงของความรัก เธอบอก ฉันไม่ได้คิดว่าจะไปเจออะไรบ้าง แค่อยากไปตามหาสามีให้พบ ฉันก้มหน้า รู้สึกละอายใจ ฉันจะไปรู้เรื่องอะไรในเรื่องของความรัก ที่ทำให้คนทำอะไรแบบสุดโต่งได้ ฉันได้ฟังเรื่องรักจากผู้ฟังที่โทรมาหาในรายการวิทยุที่ฉันจัดมากมาย แต่ไม่มีความรักใดเหมือนของเธอ ผู้ฟังของฉันคุ้นเคยกับสังคมที่ผู้หญิงถูกสอนให้ต้องเก็บอารมณ์และความรู้สึกนึกคิด ฉันนึกไม่ถึงว่าหนุ่มสาวรุ่นพ่อรุ่นแม่จะรักและผูกพันกันลึกซึ้งขนาดนี้ คนยุคนั้นไม่พูดอะไรกันมาก โดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งนองเลือด ระหว่างทิเบตกับจีน ยิ่งไม่รู้ไปกันใหญ่ ฉันอยากรู้เรื่องของผู้หญิงคนนี้ ในช่วงเวลาที่จีนเพิ่งฟื้นตัวจากสงครามกลางเมือง ที่พรรคชาตินิยม และพรรคคอมมิวนิสต์ ห้ำหั่นนานร่วมทศวรรษ จนเมื่อประธานเหมาสร้างประเทศจีนขึ้นใหม่ คุณพบสามีคุณได้อย่างไรคะ ฉันเอ่ยปากถาม หวังว่าการย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น อาจทำให้ผู้หญิงคนนี้เชื่อใจฉันบ้าง ที่นานกิงของคุณ เธอตอบ แววตาฉายความอ่อนโยนลง ฉันเกิดที่นั่น ฉันพบกับเคอจุนที่มหาวิทยาลัยแพทย์ เช้าวันนั้น ซูเหวินเล่าเรื่องเยาว์วัยของเธอให้ฟัง ดูเธอจะยังไม่คุ้นเคยกับการสนทนา เธอหยุดพูดบ่อย และมองไปไกลแสนไกล แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน ถ้อยคำที่พูดถึงความรักในตัวสามี ยังแจ่มจรัสอยู่ในน้ำเสียงนั้น ฉันอายุ สิบเจ็ด ปี ตอนคอมมิวนิสต์ปกครองประเทศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า จำได้ว่าตอนนั้น ฉันมองโลกในแง่ดีมาก ตามกระแสที่เป็นไปทั่วประเทศจีน พ่อของฉันเป็นพนักงานในบริษัทฝรั่ง เขาไม่ได้เรียนหนังสือ แต่อาศัยเรียนด้วยตัวเอง พ่อเชื่อว่าฉันกับพี่สาวควรได้รับการศึกษาที่ดี พวกเราโชคดี เพราะประชากรส่วนใหญ่ตอนนั้นเป็นชาวนาที่ไม่รู้หนังสือ ฉันได้เข้าเรียนที่โรงเรียนมิชชันนารี แล้วได้เรียนต่อที่วิทยาลัยสตรีจิงหลิง เพื่อเรียนแพทย์ ผู้หญิงอเมริกันเป็นคนตั้งวิทยาลัยแห่งนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ตอนนั้นมีนักศึกษาจีนห้าคน ตอนฉันเข้าเรียนมีประมาณร้อยกว่าคน เรียนอยู่สองปี ก็เข้ามหาวิทยาลัยแพทย์ได้ ฉันเรียนด้านผิวหนัง ฉันพบเคอจุนตอนเขาอายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนฉันอายุ ยี่สิบสอง ตอนเจอครั้งแรก เขาเป็นผู้ช่วยอาจารย์ในห้องแลบของฉันเรียนผ่าตัด ฉันไม่เคยเห็นการผ่าศพมาก่อน เลยแอบยืนหลังเพื่อน ไม่กล้ามองศพที่อาบน้ำยาไว้ เคอจูนเห็นฉันเข้าเลยอมยิ้ม เขาดูจะเข้าใจและเห็นอกเห็นใจฉัน สายวันนั้น เขามาหาพร้อมกับหอบหนังสือกายวิภาค และอวัยวะมนุษย์มาให้ฉันยืมหลายเล่ม เขาบอกว่าฉันจะหายกลัว ถ้าได้ดูภาพพวกนี้ก่อน เขาพูดถูก หลังอ่านหนังสือไปสองสามรอบ ฉันเข้าเรียนผ่าตัดด้วยความกล้าขึ้น จากนั้นมา เคอจุนจะช่วยอธิบายข้อสงสัยของฉันด้วยความอดทน เขากลายเป็นพี่ชายและครูของฉัน ฉันเริ่มรักเขาจนหมดหัวใจ สายตาของซูเหวินช่างนิ่งเหลือเกิน เหมือนเธอจดจ่ออยู่กับบางอย่างที่ฉันมองไม่เห็น ใครๆก็ชื่นชมเคอจุน เธอเล่าต่อ ญาติพี่น้องของเขาเสียชีวิตหมดในสงครามกับญี่ปุ่น รัฐบาลให้ทุนเขาเรียนแพทย์ แต่เขาตั้งใจจะใช้หนี้ทุน เขาเรียนหนักมาก และเป็นนักศึกษาดีเด่น เขาใจดีกับทุกคนโดยเฉพาะกับฉัน ฉันมีความสุขเหลือเกิน และวันหนึ่ง อาจารย์ของเคอจุนกลับมาจากการเยี่ยมสนามรบในสงครามเวียดนาม และเล่าให้เขาฟังถึงความกล้าหาญของทหารที่ต้องพิการและบาดเจ็บในการรบโดยไม่มีแพทย์และยา ทหารเก้าในสิบคนต้องตาย อาจารย์บอกว่าเขาอยากอยู่ต่อเพื่อช่วยทหาร แต่ติดที่มีภาระต้องให้ความรู้แก่คนรุ่นใหม่ เพื่อที่โรงพยาบาลจะได้ผลิตศัลยแพทย์ที่ชำนาญได้มากขึ้น ในภาวะสงคราม การแพทย์คือเส้นเลือดหลัก ไม่ว่าสงครามนั้นจะถูกหรือผิด การรักษาชีวิตคนเจ็บ ถือเป็นความกล้าหาญ เคอจุนประทับใจในคำพูดของอาจารย์มาก เขาเล่าให้ฉันฟังว่า กองทัพจีนต้องการหมอผ่าตัด เพื่อช่วยทหารบาดเจ็บ เขาอยากทำงานในกองทัพ แม้ฉันจะแสนเป็นห่วงเขา แต่ก็ไม่อยากยับยั้งเขา ประเทศกำลังลำบากมากในตอนนั้น เราอยากทำเพื่อชาติ ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงในจีน ผู้คนพากันเก็บกระเป๋าไปชนบทที่ยากจน เพื่อไปพัฒนาที่ดิน พวกเขาไปยังถิ่นทุรกันดารตามชายแดน เพื่อถากถางที่รกร้างให้เป็นทุ่งนา ไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขุดหาน้ำมัน ไปภูเขาสูง ป่าลึก ตัดต้นไม้ ทำทางรถไฟ เราถือว่าการแยกจากคนรัก เป็นการแสดงความรักต่อมาตุภูมิ ซูเหวินไม่ได้บอกว่าเคอจุนไปประจำที่ไหนก่อน บางทีเธอคงไม่รู้เหมือนกัน เธอเล่าต่อว่า เขาจากไปสองปี ฉันถามว่าระหว่างนั้นทั้งสองเขียนจดหมายถึงกันบ้างหรือเปล่า ฉันได้รับจดหมายจากคนเหงาที่ฟังรายการวิทยุของฉันมากมาย การเขียนจดหมายเป็นวิธีเอาชนะความเหงาได้อย่างดี ซูเหวินมองฉันด้วยสายตาตำหนิ จนฉันรู้สึกละอายใจ เธอคิดว่าตอนนั้นระบบไปรษณีย์ทำงานอยู่หรือ เธอถาม สงครามทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ ผู้หญิงทั่วประเทศจีนต่างตั้งหน้าตั้งตารอสามี พี่ชาย และลูกชาย ไม่ได้มีฉันเพียงคนเดียวที่ต้องทุกข์ทรมานใจเงียบๆ ฉันไม่ได้ข่าวเคอจุนถึงสองปี การจากกันไม่โรแมนติกอย่างที่คิด แต่เป็นความทรมานใจแสนสาหัส เวลาช่างผ่านไปเชื่องช้าเสียเหลือเกิน ฉันคิดถึงเขาจนเกือบเป็นบ้า และแล้วเคอจุนก็กลับมา พร้อมติดเหรียญกล้าหาญ หน่วยของเขาถูกส่งกลับมานานกิง เพื่อเข้าชั้นเรียนเกี่ยวกับทิเบตและการแพทย์ทิเบตเพิ่มเติม ความรักของเรางอกงามในช่วงสองปีต่อมา เราคุยกันได้ทุกเรื่อง เราต่างให้กำลังใจและคำแนะนำแก่กัน ชีวิตความเป็นอยู่ในจีนดีขึ้น ทุกคนมีงานทำ พวกเราไม่ได้ทำงานรับใช้นายทุน แต่รับใช้รัฐบาลและประเทศ พวกเราได้ยินมาว่านโยบายของประธานเหมาจะทำให้เศรษฐกิจจีนทัดเทียมกับอังกฤษและอเมริกาภายในเวลา ยี่สิบ ปี เรามีอิสระที่จะเลือกคู่ครองและแต่งงานกับคนที่เรารัก แทนการคลุมถุงชนของพ่อแม่ ฉันเล่าให้เคอจุนฟังเรื่องเหมยเพื่อนของเราที่แต่งงานกับลี หนุ่มชนบทผู้ไร้การศึกษา และมินฮัวซึ่งหนีไปกับต้าหลู่ ประธานสภานักศึกษา จนพ่อแม่ของพวกเขามาที่มหาวิทยาลัยเพื่อทำเรื่องร้องเรียน แต่ฉันไม่บอกเคอจุนว่าระหว่างที่เขาไม่อยู่ มีคนมาจีบฉันหลายคน คนรอบข้างเตือนฉันว่า อย่าไปฝากความหวังกับคนที่ไปเสี่ยงตายในสนามรบ พอเคอจูนเรียนจบหลักสูตร เราตกลงจะแต่งงานกัน เขากำลังคอยคำสั่งจากกองบัญชาการทหารในนานกิง ส่วนฉันทำงานเป็นแพทย์ผิวหนังที่โรงพยาบาลใหญ่ เพื่อนของเราส่วนใหญ่มีลูกกันแล้ว การแต่งงานของเราถือว่าค่อนข้างช้า เคอจุนอายุ ยี่สิบเก้า ส่วนฉัน ยี่สิบหก ปีแล้ว เราทำเรื่องขอแต่งงานกับทางพรรค พ่อของฉันไม่เห็นด้วยกับการที่ลูกสาวเลือกคู่ครองด้วยตัวเอง แต่พ่อชอบเคอจุน และรู้ว่าฉันเลือกคนไม่ผิด ถ้าฉันยังไม่แต่งงานสิ พ่อจะรู้สึกเสียหน้า พี่สาวฉันแต่งงานและย้ายไปอยู่ซูโจว เธอพาพ่อแม่ไปอยู่ด้วย งานแต่งงานของเราจัดตามแบบฉบับของการปฏิวัติโดยแท้ มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเป็นพยานพร้อมเพื่อนๆ เราได้บุหรี่เหิงต้าสามซอง และลูกกวาดรสผลไม้เป็นของขวัญ จากนั้นเราย้ายไปที่ห้องพักในโรงพยาบาล ซึ่งเป็นที่สำหรับหมอที่แต่งงานแล้ว ในห้องมีแค่เตียงไม้สองเตียง ผ้าห่มสองผืน กระดานตัดเป็นตัวอักษร ความสุข สองตัวคู่กัน และตู้เก็บของทะเบียนสมรสของเราติดรูปประธานเหมา แต่เราก็มีความสุขเหลือเกิน สามสัปดาห์ต่อมา หนังสือเรียกตัวเคอจุนก็มาถึง หน่วยของเขาจะไปประจำการที่ทิเบต คำสั่งมาถึงชนิดตั้งตัวไม่ติด ก่อนเคอจุนจะออกเดินทาง ทางกองทัพจัดการย้ายฉันไปโรงพยาบาลในซูโจว เพื่อจะได้อยู่ใกล้กับพ่อแม่และพี่สาว เราไม่ได้ทำเรื่องขอย้ายเอง แต่ทางพรรคบอกว่า ฉันจะได้ทุ่มเททำงาน เพื่อจะได้ไม่มีเวลาคิดถึงเคอจุน ตกกลางคืนพอทุกคนหลับ ฉันจะเอารูปเคอจูนออกมาดู ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเขา ฉันคิดถึงทุกอย่างที่เขาบอกก่อนไป และคิดว่าไม่นานเขาก็จะกลับมา เขาอยากเป็นลูกชายที่ดีของพ่อแม่ฉัน และเป็นพ่อที่ดีของลูกเรา ฉันตั้งตารอคอยให้เขากลับมา แต่ฉันกลับได้รับคำสั่งให้ไปที่กองบัญชาการทหารในซูโจว เพื่อรับทราบข่าวว่าเขาตายแล้ว ขณะที่ซูเหวินเอ่ยถ้อยคำเหล่านี้ หัวใจฉันพลอยหยุดเต้นไปด้วย เรานั่งเงียบๆกันสักพัก ฉันไม่อยากขัดความคิดของเธอ คืนนั้นซูเหวินกับฉันพักห้องเดียวกันในโรงแรมเล็กๆ ข้างร้านน้ำชา สองวันที่เราพักอยู่ด้วยกัน เธอเปิดเผยเรื่องราวชนิดที่ฉันคาดไม่ถึง